โอละนอ เอาละละวาสาธุสาธุละสาธุละกุกุสันตุโกนาคามโนกัจจปูโคตโม อาริยเมตโยลวนเตนอพุทโธจงมาปกมาบัง พุลตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งคุณแก้วสามประการคุณบิดามารดอนคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังในผู้ขาลำมวน ในคืน โอ้ย ละนอ นวลนวล แม่นว่า คุณนายคาถาทุเดอข้าที่ย่อมือน้อมย่อมือน้อมทุที่ก่อนไหวเก่าสาวอีนางหนักก็ที่ย่อคุณใจหัวคุณพระพุทธย่อคุณใจเสียนคุณพระธรรมที่ย่อคุณใจเก่าคุณพระสังฆเจ้ามาเขารวนบางผู้กาตั้งโอว่าบึกขึ้นพวกยืนดึงผ่านไปจอยเนียมนำปองกับนั่นเด็กกับพระสลานีเจ้าผู้เหนือหัวพ่อแม่ขอให้มาจอยปองปองเขาสู่ทางคุณนาคน้ำใจแผ่นธรณีพุทธนาคน้ำใจแผ่นธรณีขอให้นำมาปลุกจอยปองนำปองบัดนั่นเดือบาดนั่นโยนางโยนนางย้อนใหญ่กว่านี้เตกบุญให้มันดังบุญเหมือนให้คนนองหัวแดงคงขีดแก้ให้มาจอยมาสู้ให้มาดูมาเนี่ยปัญหาลำดีปอนก่อนลำขายให้ไรมาเป็นน้ำแกงก่อนลำขายให้ไรมาเป็นน้ำแกงบัดเจ้าแกงยกขายออกแจงมาปาปานเกี่ยวไปมาดีในมือนี่ให้ลำมวนกืนเขาได้มือนี่ให้ลำมวนกืนเขาแม่นบางใดมาเทียมอยากให้มันลำใด คุณทั้งหลายให้มาปลุกมาป่องคุณอ๋อปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ขาตนเจ้าดันแย่งตาผู้ด้วยผู้ขาลำแต่ละแก่งเสียงทองเสียงใจว่าอันใดบ่มีขายขาดลงเป็นบันหมอนั่นนอหมอนั่นนอหมอผู้ชายมาลำสู่ ลำสู่ให้ยืนใจเจเลยให้คนเฮตึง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 ให้คนเฮตึงตึงท้องเป็นน้องเก่งหลาย หยุด เบรกดีไว้รถคันนี้ เบรกบาทเดียวอยู่ขิงหนึ่งเลย อย่าหาวแห้งหลายไอ อีเมเฮาเนี่ยมาพอดีว่าโอ้ยมาลำก็มาแค้นมึงหม่มคืนบ่น้องมึงคือเถ่าคักแต่พุ่นว่า หม่มพุ่นหม่มโพดพุ่นว่าพุ่นกามกามพุ่นว่ามันมาเป็นกามเลยนี่เอ็นคอร์ดอย่าไปหายกขึ้นตัวพี่ตัวน้องหลายเถ่าก็ยอมรับว่าเถ่านี่ เอาละมือสินิ้วผู้ข้าขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ อุ้ยสิได้เงินเดี๋ยวไปพันมามาเด้อมาเอาเด้อลูกเด้อ นักดนตรีดนตรีมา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  อ่าเฒ่าแก่ใหญ่ใจสปอร์ตกลับมามีแตะใบลอยเร็วๆลูกหลาเร็วๆ นักดนตรีมันไปใส่ละ เออ เออเอาไว้เพื่อนแน่ลูกหลาโอ้ยบ่ได้จ่อย เบิดเบิดเวลาแล้ววะ เอาละมือที่นิ้วผู้ข้าขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ที่เป็นประมุขประธานอยู่อารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หลักมือที่นิ้วผู้ข้าขอกราบขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาผู้ไปหอดไปถึงคุณแม่ท้องเป็น หลักมือที่นิ้วผู้ข้าขอไหว้พ่อกำนัน ไหว้พยาบาลไหว้พ่อผู้ซอยพ่อนายกพ่ออบตพ่อปพล ตลอดคู่ขั้นตำรวจทหารผู้เสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเด็กเด็กหน่อยแม่ข้าแม่ขายเด้อสุขสุคน โดยเฉพาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้าน หาสุขของเฮาเนาะ หรือว่าบ้านไก่สิติดกันบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านไก่บ้านไก่ ต่างจังหวัดต่างอำเภอคุณแม่ท้องเป็นขอกราบสวัสดีไว้สะก่อน ไหวเพื่อว่าไหวไว้เพื่อหยัง ไหวไว้เพื่อมันผิดมันผ่า ปากว่าลำก่อนอีเพื่อว่าเปิ้นออกหน้าเปิ้นออกหลังความร่ามกตกกระปุกสมสวยอยู่น้ำกอลองกอลำบาดหามันหลุดปากออกไปโบตีหูพ่อใหญ่ หูมีใหญ่หูมีป้าหน้าบ่าวหน้าสาวพ่อตู้แม่จนบนไหนคุณแม่ท้องเป็นขอกราบประทานอภัยไว้อีกเทียหนึ่งตาก่อน ไหว้ไว้อีกอย่างหนึ่งไหว้ไว้เพื่อหยังไหว้ไว้เพื่อว่าครูบาอาจารย์ละพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้านะบ่าวนะสาวพ่อตู่แม่สนนั่งอยู่ต่ำกว่าหมอลำหมอลำอยู่สูงกว่าพ่อกว่าแม่นี่เป็นการแสดงอยู่บนเวทีอย่าให้ลูกให้หลานเป็นบาปเป็นกรรมย้อนเพราะฉะนั้นแล้วผู้ขาจึงขอกราบประทานอภัยไว้อยู่เพียงหนึ่งตาก่อน เอาลาขันมอลำทกเป็นย่างเก่าเก่าขาเขามาวัดผาสุขของเขาจังสี่กับเป็นเทือที่เท่าไหร่เขาก็จำบ่ได้ เออเออวัดผาสุขสุการาม จักคนว่าจักเทือเขาก็จำบ่ได้ ขันมาหอดจังสี่แล้วพี่น้องบ่มีหยังมาตอนมาฝากบอกพอยังมีมีตั้งแต่เสียงร้องเสียงลำ ขันเสียงร้องเสียงลำบางมือกับมวนบางมือกับบ่มวนบางมือกับแหบบางมือกับคู่ ให้ที่เบิ่งพระเยซูกินเหล่าโทโหไหลเพราะเราก็ยังแหบนับประสายอย่างข้อศีลข้อหนังบนข้อละข้างตีดังโมงโมงขันข้อละข้างตีดังได้เก่าบ้านที่บ้านอันนี้แม่นข้อคน กลางคืนกับบริยูกลางวันกับบริยู เมื่อวานนี้ผู้ขาแสดงอยู่บ้านแต่เก่า กลางเว้น มือนี้มาแสดงกลางคืน มืออื่นมือฮื้อผู้ขาก็จะไปทั้งบ้านหน้าอยู่อำเภอตะการ กลางเว้นกลางคืนก็อยู่มุกดาหาร เพราะฉะนั้นแล้วหายดีพี่พร้อมจะได้มอลำท้องเปลี่ยนบอลมาร้องห้องตู จึงขอออกตัวไว้สมีสะก่อน เอาละขั้นมือนี่เป็นบุญเป็นการเป็นงานหยังหมอลำบ่บอกพี่น้องก็หูจักดีว่ามือนี่เป็นบุญประจำปี บุญประจำปีมีหมอลองหมอลำมาฉลองฉลองให้สองคณะ คณะหนึ่งกับหมอลำ ใจเกินร้อย วงใหญ่เพิ่น คณะหนึ่งกับคุณแม่ท้องแปนใจเกินพัน เกินร้อยก็เกินพันอันใดสิหลายเนาะแม่เนาะเออล่องเบิ้งล่องเบิ้งก็แม่ท้องแปนใจเกินพัน อ่าอายุเจ็ดสิบแล้วไผสิเศร้าก่อนกัน เป็นบุญมาศาสตร์หรือว่าบุญพระเวสสันดรบุญใหญ่เลย ขึ้นชื่อว่ามหานี่ใหญ่โลดพี่น้องหมอลำก็ต้องเอาใหญ่ๆเฮ็ดตามหีขีดตามข้องหีสิบสองข้องสิบสี่หีตีข้องเกียงหีเมืองข้องบ้านพระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้ว่าคนของเฮาเกิดขึ้นมาแล้วถือศาสนาพุทธถือศาสนาพุทธแล้วก็เฮ็ดตามหีตามข้อง เฮ็ดบุญตามห้อยพระพุทธองค์ไว้เพิ่นจะว่าหีสิบสองข้องสิบสี่บุญเดือนหนึ่งบุญหยังบุญเดือนหนึ่งเพิ่นว่าบุญเข้ากำบุญเดือนสองเพิ่นว่าบุญคุณล้านบุญเดือนสามเพิ่นว่าบุญเข้าจี ฮอดเดือนสามกับพระกระบุญเข้าจี ฮอดเดือนสี่กับบุญพระเวทฮอดเดือนห้าจุดสงกรานต์เดือนหกบุญบังไฟ เดือนเจ็ดบุญสัมหาบาทเดือนแปดเข้าพรรษาเดือนเก้าเข้าประดับดินเดือนสิบบุญเข้าสากเดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาเดือนสิบสองบุญมหากฐินนี่พระเจ้าว่าบ่ถิ่นหีถิ่นข้องเหตุตามหีตามคลองเอาบ่ลำมาฉลอง เพื่อยังล่ะพี่น้อง เพื่ออยากหูว่าคุณพ่อคุณแม่นางพระลำอยู่นี่ก็อยากหูย่างก้าวสาวขาขามาในอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็อยากหูอยากหูว่ามาเพาะมาโมมาซอยบุญเพิ่นนั่นอยากหูว่าเจ้าของสิได้บุญหรือว่าบ่ อยากหูว่าเพิ่นตั้งกองบุญขึ้นมาผ้าพี่ผ้าน้องได้มวนได้ยินจังสี่ได้พลาบ่ ได้ บุญพระเวสสันดรสิบสามกันพันพระคาทานถ้าผู้ใดฟังเทศหลวงพ่อเอาตั้งแต่กีตาพี่ปีเพิ่น ได้พลาอานิสงส์หลายอีหลีอีหลอบ่แม่นใดหน่อยเด้อพี่น้องอันนี้เพราะว่าบุญตามเหตุตามพ้องบ้านนี้คุณแม่ท้องแปนที่ประรบเจ้าภาพเจ้าภาพคือเจ้าของการเจ้าของงานศรัทธาคือความเชื่อพี่น้องนางพระรับอยู่นี่ก็มีความเชื่อ ว่าหมอลำแม่ท้องแปนนี่ลำมวนจะได้มานั่งเป็นประมุขประธานเชื่อว่าหมอลำบ่อยใจเกินลอยมวนจังมานั่งเป็นประมุขประธานปารภเจ้าภาพศรัทธาก็ได้เรียนตอน แม่นว่าคุณนายกับไผลำขืนไผ ลำขืนกับว่าฟังเด้อเจ้าคุณพอจัดท่าบ่เห็นพันลันหน้าตนไปใส่เหตุเด้อคุณพออยู่อยู่บนสัตว์ตูที่ประกาศปูมูสถากว่างพันโลยอมกองไงเพิ่นเบาไปเด้เว้าไปเน่ผัดตัวละเรื่องใหม่มาถมมันบ่สมว่าเป็นบ่ลำซาสมจะให้นั่งว่าบ่ลำหน้าซิมริมนิ่มเออนิ่มนี่ก็ยามาเฮาสถาหัวเตานี่บ่ตกลงใจเด้อคุณพ่อเลยบ่เก่าป่าใจนี่ให้มันลาเกียรติทองแกนจัดเถียดจังสิดวงความเงาจัดท่าเจ้าไปทำบุญท่านทอดจัดท่าเจ้าไปทำบุญท่านทอดหอดผู้ตายเที่ยงแท้บ่ไปให้บุญเปลี่ยนไปได้แล้วได้ไปใส่ขาดตีนทีให้อยู่ในอเวจีฝากธรณีไว้ส่งผลบุญเดลาแม่ไปให้ผู้เล่าใจภัยเพนั่นดูพอขวัญไม่ภัยมอบให้พระองค์ได้ลูกลือทุกทุกตัวได้ยินแต่เสียงผีแต่บ่ดีไปใส่ทำไม่อึดถ้ากยังพอไปลูกหน้าตายข้าพื้นแผ่นนั้นดูพอพุทธเจ้าเว้าเมียนเว้าไปให้ทำบุญทรงให้พระสงฆ์ได้รับทานพิมพ์พีสารได้รับไม่ได้จังตามเต็มหมู่พลเมืองสามาที่ผมเพียงเป็นบุญแนวนี้จำพวกผีได้ตั้งพลตุนที่กระทอราดีการต่อฝากจะไปที่ตามพ่อเพื่อหาเพื่อนนาฝากป้าตากวนหมูแมงวันผู้ตายไปคือฝันที่ฟงไฟยังหอนนี่ของตอนกินสาเขาว่ามากับตานั่นเห็นเหลวบ่เหลือท่านสิ้นเนื้อปิ้งกี้ปลาเผาสมมาสัตว์ท่าเฮาเชื่อใจบางครั้งสัตว์ท่าตั้งไปทำบุญบนเลิกจากที่เกิดบ่เกิดต้องเห็นนอจากหน้าจะตามบาหมูตัวโม เบาโยก็เลยตื่นทำบุญมูเบาโยก็เลยตื่นทำบุญอ่างว่าตัวมีชวนมากูยืมไฟใส่สิทธิได้เอกชนคนนั้นก็เมื่อที่เอิกตึงตึงตามอย่างบางนี้ท่านทางนี้ก็บริเกี่ยวนำไปที่เสียลายปันได้ให้กับของบุญตั้งอ้างว่าตัวมั่งคั่งฝากข้างไว้ลายมือเอาให้มวนคึกคืนคนแน่นแลนรวมผู้มารวมเรียงทรงติดมาเขาเป็นคนรวยค่ะก็เพราะนำตามเจ้าฟังเด้อเจ้ากระจักท่าจันวาฟังเด้อเจ้ากระจักท่าจันวากะพระนาจอเรื่องตามได้เสียทีคนเฮานี่เสียว่าจำใจเส้นจังหวัดไกลไกลแจกจ้องตามบ้านจัดท่าทานทำบุญเป่าเป่าท่านแล้วก็เบานำบนตรงหานี่ลาป้าเพื่อเทียมศรัทธาเจตนาทั้งสามบ่เอามาใจมุกพายเจตนาได้ใจใส่แนวแน่ท่านบ่ทักกะแล้วแต่เลยบ่อยากถอดน้ำตามมือบ่คิดถึงเพิ่นว่าท่านแก้มดินท่านไปมวนโมจมอยากคู่วนนายไล่ทางสั่งสอนจำเบาถอดที่ปไตยสามอย่างหลักธรรมะเก้าอ่างจำไว้ยาหลงหนึ่งโลกาธิปไตยแปลว่าทำบุญอวนโลกสองอัตถาธิปไตยแปลว่าทำบุญเป็นใหญ่สามธรรมาธิปไตยให้เอาทัพประจำใจหนึ่งที่ถูกคณะบริจาคจาคาเรียวจะเกิดแต่มีมันจะได้หนีได้จริงได้แท้ท่านลำแก่ก่อนเสาท้องแผ่นซึ่งรับแก่ก่อนเสาท้องแผ่นเทยาว่าแผ่นแผ่นเด้อหมอลำหำเหี่ยวหำเหี่ยวเขาเรื่องอื่นบอกเกี่ยวลำเรื่องศรัทธาถ้าหากข้าก่อนลำจำนี้ตัวของพี่ก็ไปผูกข้อตายศรัทธาลายแต่บ่มีผู้หูที่ดังอยู่เจ้าภาพศรัทธาไก่ว้าเบิ่งหน้าไก่มันให้เทียงศรัทธายังกับพระลาบ่เป็นคอยเก็บคอยเล่มนำบุญเอาไว้เส้นไข่แก่ไปก่อนนี่ให้ว่าข้าก่อนเลิกไปโอตินน้องจังสุขโอตินน้องจังสม อันนี้ปาลบเจ้าภาพ ปาลบเจ้าภาพศรัทธาเจ้าภาพคือเจ้าของการเจ้าของงานศรัทธาคือความเสือเสือว่าทำบุญได้บุญเสือว่าทำบาปได้บาปเสือว่านรกมีสวรรค์มีจึงเกิดเป็นศรัทธาได้เอาจิตใจให้ลงตั้งตึกต้องว่าประเสริฐศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนั้นจะเกิดนำ สาธุเรื่องมีใจแก่กาโอบอ้อมอารีมีศรัทธาจาคะมีจิตปาสาทะเลื่อมใสใจบุญมีเมตตากรุณาทำทานการสอบท่านจะถูกระบอบขององค์สัมมาองค์พระศาสดาหิห้องของเก่าบ่มีการทุนเป่าหลคุณพอท่านไปขอแต่ใจใส่ต้องเป็นบุญอันเลิศบอกว่าได้ไปเกิดข้างแน่เมื่อแม่นบอกมีความหวังแหนหรือขู่กันเนี่ยปรารถนาเอาที่ ยอดด้วยใจ